อ้ายไปหาอย่างลอตเตอรี่ซื่อ
<laughs> มาออกกำลังกายนำกันครับพี่น้อง เวลาจะใส่แต่สีดำนะลูกผมมัน ผมมันอีหยังผมมาใส่ออกกำลังกายครับผมผมเป็นคนที่มักสีดำครับเสื้อผ้ามักสีดำมักใส่ยีนครับธรรมดาบ่มักแบบเรียบหรูครับ สีขาวผมใส่แล้วมันดำเร็วครับ <laughs> เป็นคนที่เหงื่อออกง่ายครับเหงื่อออกหลายเอาง่ายสังเกตผมนะครับแบบอยู่เทิงเวทีนี่ผมสิเหงื่อออกซัดแฮงเลยครับ เราเป็นคนเหงื่อออกง่ายแล้วมันเฮ็ดให้ดำเฮ็ดให้ผ้าเหลืองครับ เนี่ยมักใส่สีดำครับ ออกกำลังกายตอนบ่ายบ่ร้อนติลูกผมเกิดความเคยชินครับเกิดความเคยชินผมออกกำลังกายช่วงนี้ตลอดครับ สีขาวไว้ใส่ออกงานใช่ครับผมผมสิใส่ออกงานสังเกตนะครับแบบผมสิใส่แต่ยามออกงานครับสีขาวแต่ว่ายามธรรมดาคันบ่มีชุดใส่อีหลีผมก็ใส่เลยครับสีขาว แต่ว่ากลับมาเทื่อใดก็ มันก็ดำแหมครับ มีงานอีกมื้อใดจ้ามื้ออื่นครับผม มื้ออื่นไลฟ์อ่า ขายของกับคุณครูชินจังครับ ซื้อไว้ขอนแก่น <laughs> ซื้อไว้ <laughs> ซื้อไว้ขอนแก่นสักอัน อันผมก็อยากซื้ออยู่ครับผมแต่ว่าอันก็ ซุมื้อนี้ผมอั่นพยายามใช้เงินประหยัดครับแต่อยากขนไปขอนแก่นอยู่ครับ หัวคือเปียกแท้ผมเหงื่อเต็มเลยครับที่ซุมเหลื่อมๆนี่ครับ ซุมเหลื่อมๆซุมอยู่คอซุมอิหยังนี่ครับเหงื่อครับ เพิ่งโกนหนวดมาเช้านี่ครับแล้วก็ มาออกกำลังกายครับนี่เหงื่อเดะครับซุมหน้าเหลื่อมๆแดงๆนี่ครับหัวเปียกๆนี่ครับเหงื่อครับ แยกซักขาวกับสีตลอดเดะครับ แยกกันสีขาวกับอั่นสีตลอดครับ ก็ว่าอยู่เปียกเบิด <laughs> ผมออกกำลังกายเด้อครับบ่แม่นอั่น จะตกใจเด้อครับว่าคือเปียก ออกกำลังกายต้องเหงื่อออกสิดี <laughs> นี่ครับออกเต็มตัวเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ บอกเลขเอื้อยแน่ <laughs> เลข งวดนั่นออกกัน พี ซี เอ็กซ์ แน่นอนแม่ <laughs> เป็นงวดนี้สิออกกัน เลขทะเบียนน้องยูริอีกบ่ครับ อ่าอยู่บ้านไหนอยู่บ้านบัวครับผมบ้านบัว บ้านบัวตำบลคำนาดีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อุ๊ยสวัสดีครับผม ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ จะได้เจอกันไหม เนาะยูริเจอกันแน่นอนครับผมพี่ชนิพาเดี๋ยวบ่มือได้กับมือหนึ่งครับ <laughs> มกรามีเหรียญไสบอมื้อนี้มื้อนี้บ่มีครับ มื้อนี้เพิ่นออดิชั่นครับออดิชั่นแดนหญิงครั้งที่สองครับ <laughs> เพิ่นมาหาหวยบ่ครับอยู่ในนี้ ผมก็บอกบ่เป็นเด้อครับ แต่น้อยๆอ่ะผมมัน มีแต่คนว่าผมบอกเลขเป็นครับแต่น้อยๆ แต่น้อยๆผมบอกเทื่อใดนี่ถูกเที่ยนั้นเด้ครับ <laughs> แม่ก็ว่าผู้ใดก็ว่าผมบอกเทื่อได้แบบเป็นเด็กน้อยแล้วเว้าออกมาเองนะครับเป็นเด็กน้อยแล้วเว้าออกมา ให้เขียนให้ใช่ไหมครับ <laughs> ออกมาเทื่อใดก็แต่ถูกเทื่อนั้นครับว่าซั่น
บอกถืกดู๋หลายได้ทองเซาจ้อย
บอก อิหยังก่อนแม่
บอกถืกดู๋หลายซื้อทองให้เซาบอกจ้อย
<laughs> บอกถูกดูหลายว่าซั่นครับอั่นบอกแต่น้อยๆผมบอกถูกดูต่อดูเลยเลยซื้อทองให้ครับเลยซื้อทองให้ของคอแล้วบัดทีซื้อทองให้แล้วปากบ่ออกบัดทีนี้เว้าบ่เป็น
บ่ถืกจักเที่ยบอกถืกซื้อกิ๊กซื้อแก้
แบบนั้นต้องบอกแม่ <laughs> ตอนนี้ออกกำลังกายไปแล้วสามสิบนาทีนะครับผม แต่ละมื้อผมนี่แหละครับผมสิออกเทื่อละนิดๆหน่อยๆครับแต่ละสามสิบสี่สิบนาทีแต่ว่า อันอาหารนี่ผมก็บ่กินนะครับบ่บ่ค่อยกินขนมกรุบกรอบบ่ค่อยกินจ๊อกๆแจ๊กๆแล้วนะครับ คันกินหิวก็คือกินเทื่อเดียวครับกิน ที่มันบ่เป็นตาอ้วน <laughs> เอฟ ซี พลทองครับผม ออกกำลังกายสามสิบใช่ครับ มื้อนี้ผมขอออกประมาณสี่สิบนาทีนะครับผมเพราะว่า จะไม่ได้ออกแล้วนะฮะ ที่ไปขอนแก่นผมก็สิหาซื้อแนวอิหยังไปออก cardio นั่นนี่นี่นั่นแหละ
น้ำยังหารถมอไซค์บอกว่า บอกแล้วว่าอยู่ที่
อาหารเย็นกินน้อยลงผมก็ผมบ่ค่อยกินหลายเด้อครับซุมื้อนี้บ่ค่อยกิน ผมเอาซื่อๆนะครับผมเป็นคนบ่บ่กินหลายนะครับอัน อันที่ พอเฟรมว่าผมกินเป็นกะมังอะผมกินน่ะ กับ นิดๆครับผมแต่ว่าข้าวข้าวผมก็มันเป็นถ้วยนะครับคัน มันเป็นถ้วยเพราะว่ามันบ่มีจานครับผมก็ใส่มันก็เลยเบิ่งพูนครับ แต่ว่ามื้อนั้นน่ะกินข้าวน่าจะคาบแรกของมื้อมันกินคาบเดียวเลยครับมื้อนั้น ไอ้เบนมาเล่นนำกลับแล้วบ่รู้เพิ่นกลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ มาแป๊บเดียวครับเรียน มานั่งเล่นนำกันแป๊บเดียวครับ เอฟ ซี อุดรบ้านผือครับลูกป้าสวัสดีครับ น้องยูน่ารักครับขอบคุณครับ อยู่ไสค่ะผมอยู่ อยู่บ้านนะครับผมอยู่บ้านอำเภอโพนทองครับตอนนี้ อยู่ร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้แต่ว่าจะเข้าขอนแก่นอยู่นะครับ แม่ถือเลขสิจ้างไปเล่นอยู่บัวขาวเด้อลูกได้ครับผม <laughs> ตอนแรกคิดว่าเสียงฝน <laughs> บ่แม่นเสียงฝนนะครับผมเป็นเสียงอันลู่วิ่งครับ ซุ้มเหลี่ยมๆนี่ เหงื่อเด้อนี่ครับ อยู่ขอนแก่นจ้าลูกครับผม ลืมแนะนำตัวอีแม่ เอฟ ซี สารคามเด้อคนวาปีครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่มาอันเบิ่งเด็กน้อยผู้นี้เด้อ แม่ เอฟ ซี ด่านขุนทดหลวงพ่อคูณเด้อลูกฮักบักหลาเด้อขอบคุณครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงรายงานตัวนะครับผมแม่แม่รายงานเนี่ยรายงานตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องยูริอ่าน คนอำเภอโพนทรายจ้าครับ อยู่ใกล้ๆเอเอ้ยพระสกายเลยตอนนี้ครับอยู่ใกล้ๆหลวงพี่พี่หลวงพี่สกาย
คือสี่หกห้า
พรุ่งนี้มีอะไรขายของกับคุณจังไหมลูกได้มีครับผม กลับบ้านโพนทองบ่จ้าลูกแม่นครับตอนนี้ผมอยู่โพนทองครับ เดี๋ยวก็สิเข้าขอนแก่นคือเก่าครับ พระประแดงเด้อลูกครับผมสวัสดีน้องยูรีนะครับ มาคนเหนือลำปาง สวัสดีเจ้า <laughs> ผมบอกว่าเป็นนะ นี่สวัสดีครับมีปอ เสลภูมิบ้านนาเพียงเด้อลูก แบนมาแล้วครับ <laughs> คนใต้สงขลา ครับผม ทำอะไรอยู่ออกกำลังกายติลูกแมนครับตอนนี้ออกได้ประมาณสามสิบหกนาทีแล้วครับ ผมออกกำลังกายสมูเสมอนะครับแม่บูน <laughs> ยูริบ่อาบน้ำ โอ้ยพี่อันนี้ตัวนี้พี่เอ่อที่อัน โทรหาพี่เบนตัวนี้ พี่เอ่อกระถ่าย ผมอาบอยู่ครับผมเหมือนมาออกกำลังกายครับ ขอขอนแก่น มืออื่นบ่ลูกน่าจะเขามือนี้ครับ ยกเครื่องมาขอนแก่นด้วยเลยเออผมก็อยากเอาไปเยอะเธอเอาไปบ่ได้ครับ บ่มีแล้วขนไปครับ แม่กล้วยถามว่าวันนี้คุณแม่พรไปไหนคะคุณแม่ เฮ็ดเวียกครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อครับ
ดีขึ้น
เอฟ ซี นนทบุรีครับ โคราชจ้าอำเภอเดียวกันกับครูแน็กมาอำเภอจักราชนะครับ เอฟ ซี โขไทยครับขอบคุณครับผมมา เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ผมมันขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณหลายๆที่มักที่เบิ่งผมนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี จากนนโพจ้า นนโพใกล้ๆกันนี่วะครับ ศรีสะเกษเด้อครับผม นนทบุรีสมุยจ้าป้าพี่น้องชาวสมุย เกาะสมุยผมมันพูดแล้วครับไป ตั้งแต่โดนๆแล้วก็บ่ทันได้ไปอีกเทื่อครับ ผมมันคิดพ้อตอนไปสมุยไหมครับผมมัน อยู่กับคุณครูชินจังครับห้องผมสินอนกับครูชินจังแล้วก็ไอ้ก้องครับนอนสามคนแง่กัน
บ่แม่นเอากุญแจมาจากเกาะสมุยน่ะ แม่นบ่
<laughs> แม่นอัน ตอนครูชินจังเพื่อนนั่น ผมมักหลายฟีลนั่นครับเพื่อนครูชินจังเพื่อนพาผมไปเซา พี ซี เอ็กซ์ ครับไปเซา พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็พาอัน พาขี่รถอ้อมเกาะสมุยไหมครับหาซื้อได้เสื้อผ้ามาอยู่ครับตัวหนึ่ง จากลาวก็มีเด้อจ้าเปิด เอฟ ซี จากประเทศลาวสวัสดีครับผมสบายดี พี่นิกกี้เพิ่นบอกว่าพี่น้องชาวลาวเพิ่นเล่นเพลงแฟนแนวใดผมบักหลายนะครับมันช่วงเมื่อกี้ อันขอขอขอบคุณพี่น้องชาวลาวเด้อครับ จากจังหวัดเลยสวัสดีครับจากชุมแพจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องยูริสวัสดีครับ ดูจากญี่ปุ่นเด้อบักลาเปิดญี่ปุ่นเลยป่ะครับ แม่เคยไปหายูริที่ประจวบครับครับผม เฮ็ดหยังลูกผมออกกำลังกายครับ แล้วจักหน่อยผมสิได้ไปอาบน้ำแล้วนะครับผมสิได้ ปั่นออกกำลังกายสิสิพอสุกกายกายครึ่งชั่วโมงแล้วครับตอนนี้
สบายดีน้องยูริว่าซั่น
สบายดีครับ
มา
ดูจากเยอรมันจ้าน้องยูริเปิดขอบคุณหลายๆเด้อครับเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องชาวต่างประเทศเฮาไปอยู่พุ่น ดูจากชลบุรีครับขอบคุณครับ คือฝนสิตกแท้ละแม่ ฮ้อนได้เป็นเอาเอา
เอาก็เจ้าของ โอ้
<laughs> เพราะว่าเลี้ยวไปมันครึ้มไหม
จากดูไบ
มุกดาหารเด้อล่ะขอบคุณครับ เมื่อกี้ไล่ร้องเพลงให้ฟังแหน่ผมก็อยากร้องอยู่ครับแต่ว่าสิได้เข้าขอนแก่นแล้วนะครับผมมาไล่มื้อนี้เลยมาไล่อ่ะ เอ่อให้เบิ่งครับมาไล่อันออกกำลังกายให้เบิ่งครับ อยู่จากจากกรุงเทพค่ะขอบคุณครับ เปิดพี่น้องคนดูบ่ตกเลยหาร้อยหาร้อยสี่ร้อยอยู่จั่งซี้ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ ตอนนี้ออกกำลังกายไปแล้วสี่สิบนาทีครับสี่สิบนาทีเป๊ะครับตอนนี้ โอ้ยผมสิออกพอชั่วโมงแล้วตอนนี้ครับ เหงื่อยุบก่อนค่อยอาบน้ำลูกได้ครับ แม่รอที่กรุงเทพได้ครับ เอฟ ซี เด้อปากลา ตอนนี้สี่สิบนาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งคนยางโชว์จ้า โอ้เรียบร้อยแล้วครับสี่สิบนาที ตัวจริงน้องยูริไม่อ้วน ออกเพื่อสุขภาพครับผม ออกให้แต่นี่ดี สุขภาพดี บอกแล้วถ้าออกกำลังกายมัดผมเด้อตา <laughs> ผมมัน ออกกำลังกายเลยอันผมที่แรกว่าสิมัดแหละครับผมย้อนมันสิเปียกครับ หน้าใสมากแม่นบ่ครับแต่กี้ผมบ่ใสปานนี้นะครับผม อันซุมื้อนี้ผมบ่ใช้หยังเลยนะครับ ผมใช้ตัวเดียวก็คืออ่า ใช้อ่า เซรั่มโตเกียวครับ ผมใช้เซรั่มโตเกียว อันตอนนั้นก่อนแต่งหน้าครับ กับตอนอาบน้ำแล้วครับ จุมงไปไสครับ จุมงอยู่ในห้องครับ สบู่ดานิก สบู่ดานิกผมใช้กับโตครับ ผมใช้กับโตตอนอาบน้ำนะครับ สบู่ดานิกผมใช้กับโตครับ แต่ว่าหน้าหน้าผมอะผมใช้อ่ะ เซรั่มโตเกียวครับ <laughs> ทรงผมอาจจะบ่เป็นทรงจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าเหงื่อ เทิงเหงื่อเทิงอันนี้ครับ ว่าสิไปสระผมครับ
ใช้ยาสีฟันของอะไรจะต้องกินเด่นถ้าเต็มเฮียน
<laughs>
บอกเพื่อนไหม
เพิ่นว่าหยัง
ใช้ยาสีฟันของอะไรกินเด่นตลอด
ใช่ครับ ไปงานวันไหนอีกพรุ่งนี้ครับผม พรุ่งนี้ครับ แล้วอีกจักหน่อยสิได้ลงไลฟ์แล้วเด้อครับ สิได้ไปหาอาบน้ำครับ อาบน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับผมก็สิ เจอกันพู้นล่ะครับผม อยู่ขอนแก่นครับ
เตรียมตัวเขาขอนแก่นของ
ใช่ครับ เตรียมตัวเข้าขอนแก่นขนของนะครับผม ติดตามตั้งแต่คลิปอยู่ตอตอเลยลูก ปื๊ด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงพีคชีวิตครับ ตอตอคุณแม่ใช่ไหมครับ <laughs>
ซุมื้อนี้มันมีไผเบิ่ง
<laughs>
อยู่ว่าเป็น
ไปทำอะไรคะขอนแก่นไปอ่าอุ้ยขอบคุณหมวกครับผม ไปอ่าไลฟ์สดครับ เตรียมตัวไลฟ์สด ที่จริงไปมื้ออื่นก็ได้เด้อครับ ไปมื้ออื่นก็ทันครับ แต่ว่าผมอยากไป standby ครับอยากไป standby อยู่ขอนแก่นญ้อนเราสิบ่ได้ฟ้าวฟังครับผมเราสิได้อั่นแบบไป standby ไปเตรียมตัวเลยครับ
เฮ็ดของเอง
รอเพชรนนตุ่นได้เลยครับผมเพชรนนตุ่นอันตอนนี้เพิ่นก็อั่นเตรียมนั่นเตรียมนี่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นท่าเฮ็ดให้เบิ่งเฮ้ยได้ยินข่าวว่าสิเปิดตัวพระเอกเพชรนนตุ่นใหม่เด้อพี่น้องเด้พระเอกทางเสลภูมิ <laughs> ตำนานผู้บ่าวน้อยร้องเพลงไต้เล้าแม่นครับเล้าก็อยู่หลังบ้านนี่ครับ แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นมุงไผ่หญ้าครับ มุงหญ้ามุงอิหยังไว้ครับ แต่ว่าตอนนี้เปิดไว้เบิดครับผม ซื้อตั๋วมาบ่นี่พระเอก แม่นครับ <laughs> อั่นต้องซื้อ เอ้ย เราไลฟ์ฟรีเดะครับ เราไลฟ์ อ่า เพชรนนตุ่นเราฟรีครับ
มีแต่มาไหม
<laughs>
หรอ
ยูริบ่ไปหาหลวงพี่สกาย ผมอยากไปอยู่ครับ อยากไปหาหลวงหลวงพี่กายอยู่ครับ แต่ว่าอั่น
จะไปขอขอนแก่นเลย
แบบ สิได้เข้าขอนแก่นแล้วนะครับ แม่ก็ดูยูริตั้งแต่ของแม่พร ทุกวันนี้ก็ยังย้อนดูเลย ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อสภาพเรือนสภาพหยังบ่เป็นตาถูกตาครับผมก็อย่าว่ากันครับเรือนบ้านนอกครับ สมัยบ้านนอก ตั้งแต่แม่น้อยน้อยครับตั้งแต่แม่เกิดพู้นครับ
ไอ้ก็เกี่ยงทั้งหัว
แม่นครับไข่กับแก้อยู่เทิงหัวครับ <laughs> พรุ่งนี้งานอะไรงานอ่าไลฟ์สดนะครับผม
บ้านกูอยู่ทางแก่ปานน้ำฝนตก
ดีครับ สวัสดีครับผม ไม่เป็นไรลูกบ้านนี้แหละดี แม่นครับ อันนี้แหละครับผมก็อยากมาเอามาพัฒนาบ้านเจ้าของครับ เพราะว่า ยามฝนตกนี่ ผมนี่มักหลาย <laughs> บ่ได้นอนเดะครับ อั่นพากันลุกมายายก็ลุกขึ้นมาฝนตกเลยตึ้ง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 ตีนั่นตีนี่ครับแล้วก็อั่นแล่นพากันวุ่นนอนบ่ได้ครับมันเปียก
อือฮึ
เทิงขี้เข็บแหน่แมงงอดแหน่ แล่นเข้ามา <laughs> แล้วก็ อั่น แล่นแล่นเอากับครูไปโต่งหม้องนั้นหม้องนี้ เอ่อ อั่น บ้านมันผ่านมาหลายครับ ผ่านประสบการณ์มาหลายก็เลย บ่ บ่อายครับว่าเป็นบ้านเจ้าของ พอกันแล้วล่ะ แม่นบ่ครับ สวัสดีครับ ปื๊ด ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ทำบ้านให้ลูกได้ครับผม ผมขออนุญาตเก็บเงินก่อนนะครับผม เก็บเงินมาครับ เป็นคนบ้านเดียวกันกับพี่ก้องวายุไหม ไม่ครับผมอยู่ใกล้ๆกันครับ อยู่ใกล้ๆกันผมร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ดโพนทอง พี่ก้องยโสธรครับ ยโสธร อั่น เลิงนกทาครับ เลิงนกทา บ้านม่วงกะซังครับ รู้แล้วรู้แล้วพระเอกใหม่เพชรโนนตุ่น เพิ่นเสียงดีเด้อพี่น้อง เพิ่นลำก็เป็นนะครับ ลำทำนองขอนแก่น ลำลองหยังเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเดะ <laughs> เพิ่นเป็นคนสอนผมลำเดะ <laughs>
ออกแบบนี้ก็เจ้าก็รู้จักเบิดตัวนะ
อ๋อเพิ่นรู้แล้ว เพราะว่าเพิ่นโพสต์เบิดแล้ว
แม่นอยู่บ่
เออ อั่นเพชรโนนตุ่นก็โพสต์
เห็นนอนต้นรับเขาบ่ตั้งแต่แล้วบ่
ยูริไม่ไปซื้อบ้านอยู่ขอนแก่นเหรอครับ ผมอะเช่านะครับผม เพราะว่า อั่น ค่าใช้จ่ายอิหยังก็อันนี้ครับผม อั่น เพราะว่าเราบ่ได้อยู่แบบเป็น พู้นเลยนะครับผม บ่ได้อยู่ แม่นครับ อนาคตก็น่าจะอันนี้อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอ อั่น เช่าก่อนนะครับผม ไปตัดผมมายังลูก ผมตัดแล้วนะครับ แต่ว่าบ่ได้ตัดออกหลายครับ ผม อั่น ซอยออกให้มันบางบางครับ ไว้ท่าเช็ดครับ แล้วบัดเทื่ออยากมัด เบื่อเบื่ออยากมัดจั่งซี้มันก็สามารถมัดคือเก่าได้ครับ แล้วเช็ดให้มันบางแล้วก็สามารถเช็ดง่ายขึ้นอิหยังง่ายขึ้นครับ บางเทื่อเราขี้คร้านสระผมจั่งซี้ครับ <laughs> เว้าตรงตรงขี้คร้านสระผมเราก็มัด มัดจุกครับ ทรงมัดหล่อหล่อขอบคุณครับผม เน้นไปทางคร้านสระเนาะ <laughs> แม่นอีหลีครับลางเทื่อคร้านสระผมบ่เป็นทรงลางคนเพิ่นสิใส่หมวกครับเพิ่นสิใส่หมวกแต่ว่า <laughs> น้องยูริมัดจั่งซี้ครับ มัดผมก็น่ารักอยู่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นั่งเว้านำกันก่อนนะครับผม อั่น ช่วงประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับผมบ่ายสองสามสิบอีกห้านาทีครับน้องยูริสิลงไลฟ์แล้วครับ ที่มาของอั่น มัดจุกคือคร้านสระผมว่าติครับ วันไหนมีไลฟ์เพชรโนนตุ่นจ๊ะเดี๋ยวเพิ่นกำลังหาคิวอยู่นะครับ กำลังหาคิวอยู่ครับ วันไหนมัดผมคือไม่ได้สระสระอยู่ครับผม แต่ว่า เอ่อ ลางลางมื้อครับบัดเทื่ออยู่บ้านจั่งซี้ครับ คือบัดเทื่ออยู่บ้านผมอั่นบ่อยากสระผมก็มัดไว้จั่งซี้ครับ โอเค โตลงไลฟ์เอื้อยสิไปตกกล้า <laughs> หมอลำเพชรโนนตุ่นเพิ่นคิวทองเด้พี่น้อง เพิ่นหมอลำวงใหญ่ระดับประเทศครับผม <laughs> เพิ่นระดับประเทศเลยเด้ครับเพชรโนนตุ่นนี่ ค่าตัวเพิ่นก็บ่เอาครับยามไปอั่นไปงานทั่วประเทศไทยนี่เพิ่นบ่เอาครับ อั่นถ้าให้ค่าตัวหมอลำนี่ถือว่าเป็นการดูถูกเด้อครับผม อั่นคุณคุยจังเพิ่นเป็นคนเว้า <laughs> ถ้าให้ค่าตัวหมอลำนี่ถือว่าเป็นการดูถูกหมอลำเพชรโนนตุ่นอย่างยิ่งใหญ่นะครับผม
แต่ว่าให้มาไล่
<laughs> ถ้าสิให้เป็นมาลัยนี่เพิ่นเอาเบิดครับ
ให้มาไล่เห็นอิหยังก่อนให้หน่อยได้หน่อย
ให้ถ้าให้มาลัยคุยจังเพิ่นสิบอกว่า อั่นผู้ใดให้น้อยได้บุญน้อย ผู้ใดให้หลายได้บุญหลายเด้อพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้บ่ได้มาได้
แม่มักบักหล้าจนสิตั้งชื่อหลานน้อยว่ายูริเด้อล่ะ อีกบ่เกินอาทิตย์สิคลอดแล้ว เบิด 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 ป๊าดขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณหลายๆ น้องยูริครับ น้องยูรินะน้องยูริน้อย <laughs> เลี้ยงง่ายๆครับผมเลี้ยงง่ายๆใหญ่ไวๆเด้อใหญ่ขึ้นมาเป็นคนรู้ผู้ดีครับผม
รอได้เด้อ
เอ้ย อั่นผมบ่หล่อดอกก็ครับเพิ่นให้หล่อกันกว่าผมพู้น
รอก็อายเด้อค่ะ
เบบียูริสวัสดีมิมานะครับ บอกเลขนะครับ ผมบ่กล้าบอกครับผมย้านอั่นย้านอั่นมันบ่ถูกครับย้านมันบ่ถูก น้องยูริน่ารักขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อีกสามนาทีครับ อีกสามนาที สามนาทีผู้ใดสิฟ้าวเว้าอิหยังก็พิมพ์มาเด้อครับ สิได้ไปหาอาบน้ำแล้วนะครับ ลมแรงแท้ผมนั่งอยู่หน้าพัดลมครับ นั่งอยู่หน้าพัดลมเด้อครับผมคือเปียกอ้าย ผมอะออกกำลังกายหัวแต่แล้วครับออกกำลังกายหัวแต่แล้วเหงื่อครับเหงื่ออยู่หัวครับ อ่ายังบ่อาบน้ำก็เป็นตา <laughs> ขอบคุณครับ ป๊าดแม่แอ๋วสี่โมงแม่รวยจ้างมารำถวาย <laughs> ป๊าด ป๊าด ทรงผมเอกลักษณ์แม่นบ่ครับ นี่คูเอ้อหนูคือคนแรกที่แม่ติดตามเลยขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
แม่มุ้ยว่าแม่บ่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาไผ คือบักหลา
แม่มุ้ยแม่บ่เคยขี่มอไซค์ไปหาไผคือบักไกลคือบักหลาเลย <laughs> อุ๊ยแต่ว่าเพิ่นสู้อีหลีเดะครับผมเพิ่นสู้อีหลีผมยอมใจ ผมยอมใจอีหลีเพิ่นขี่มอไซค์ไปนั่นไปนี่ข้ามจังหวัด ปื๊ดผมว่าบ่เคยคาดคิดนะ
แต่ฮอดอุดร
<laughs> มื้อนั้นก็